เบิ่งไข่เห็ด ไข่เห็ดพี่น้อง ไข่เห็ด กันกับไข่เห็ดเผาะเลยเนาะ นี่ พี่น้อง เห็ดหยังนี่ เบิ่งแน่นี่ เห็ดหยังนี่ เห็ดหยังแนวนี่ ฮะ เห็ดหยังแนวนี่ ตัวนี้หัวตก นี่ เบิ่ง เห็ดหยังแนวนี่ ไผฮู้บอกแน่เด้อ นี่เด้อ นี่ นี่ พี่น้อง เห็นบ่ นี่ พุ้นดอกหนึ่ง พุ้น เบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง นี่